พาท่านผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตในชนบทของประเทศอินเดียและประเทศเนปาลซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุขกับธรรมชาตินับวันมีแต่จะหาดูได้ยากขึ้นไปทุกทีนะ ก็เป็นวิถีชีวิตที่ ปลูกข้าวสาลีแล้วก็ตากไว้ตรงลานถนนในหมู่บ้านเลยนะครับ คนอินเดียชอบกินแป้งนะครับเพราะฉะนั้นแป้งที่ใช้ทำอาหารก็จะทำมาจากข้าวสาลีนะครับ วิถีชีวิตตามชนบทของประเทศอินเดียและเนปาล ก็คล้ายๆกันนะครับก็จะใช้มูลวัวมูลควายผสมกับหญ้าแห้งนะครับตากให้แห้งแล้วก็สามารถนำเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการหุงหาอาหารในแต่ละวันได้นะครับ ส่วนเตาที่ใช้หุงหาอาหารก็จะก่อด้วยดินเป็นดินดิบๆอย่างนี้เลยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ สภาพวิถีชีวิตที่ดูอบอุ่นและมีความสุขนะฮะก็อยู่กันตามสภาพวิถีชีวิตที่มีมาแต่โบราณนะครับสังเกตดูสิ่งที่เป็นประโยชน์เขาก็จะเก็บไว้หมดนะฮะแม้แต่ฟางแล้วก็เศษหญ้านะครับก็จะนำมาผสมกับมูลวัวมูลควายนะครับ แล้วก็ทำเป็นแผ่นๆตากให้แห้งนะครับแล้วก็เก็บมากองไว้อย่างนี้นะครับการทำเชื้อเพลิงอย่างนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาแต่ยุคโบราณนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังคงใช้กันอยู่นะ วิธีตากก็จะตากไว้ตามพื้นนะครับสมัยเมื่อผมมาประเทศอินเดียเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะครับถนนหนทางก็เป็นพื้นดินนะครับวิถีชีวิตของเขาก็เป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับเพราะว่าเขาอยู่กันอย่างเรียบง่ายนะครับแล้วก็ใช้วัสดุในธรรมชาติให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ หญ้ากับฟางนอกจากจะเป็นอาหารของวัวแพะแกะแล้วเมื่อย่อยสลายกลายเป็นมูลสัตว์เหล่านี้แล้วก็สามารถนำกลับมาเป็นเชื้อเพลิงได้อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นความคิดเป็นภูมิปัญญาที่ถือว่าใช้ประโยชน์วัสดุที่เหลือจากธรรมชาติได้อย่างดีที่สุดนะครับ อันนี้เป็นโรงเก็บวัวควายนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวประเทศอินเดียจะมีอากาศที่หนาวเย็นมากนะครับเขาก็จะเก็บสัตว์เลี้ยงที่เป็นวัวควายไว้ในโรงที่มิดชิดอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นควายสำหรับรีดนมนะฮะ บ้านเรือนบางส่วนก็จะทำด้วยอิฐนะครับสมัยนี้มีซีเมนต์ก็ใช้ซีเมนต์กันบ้างแล้วนะครับ แต่ไฮไลท์อยู่ตรงบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านดินนะครับหลังคามุงด้วยแฝกและหญ้านะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สังเกตดูเชื้อเพลิงที่เป็นไม้อันเล็กอันน้อยนะครับเขาก็เก็บกองไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ทิ้งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกองฟืนที่เป็นรากไม้นะก็เป็นรากไม้ที่อยู่พื้นดินก็ทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ อันนี้ให้ดูซุ้มหรือว่าที่อาบน้ำนะก็จะใช้แผงที่เป็นหญ้าและไม้ง่ายๆอย่างนี้นะ ลงพื้นก็ เรียงด้วยอิฐนะ เถาวัลย์ฟักเขียวหรือว่าฟักทองแห้งที่บนหลังคาก็ทำให้หลังคาอันนี้มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะก็เป็นหลังคาที่สวยงามได้ดูเป็นธรรมชาตินะ เป็นครอบครัวที่สร้างบ้านด้วยดินนะเป็นบ้านดินนะสังเกตดูจะมีเตียงที่มีลักษณะพิเศษของชาวอินเดียอยู่ข้างในด้วยนะ โครงสร้างของผนังบ้านน่าจะเป็นไม้แล้วฉาบด้วยดินนะครับ ส่วนผนังก็จะเป็นสังกะสีบ้างนะครับทำกันง่ายๆนะ อันนี้เป็นบ้านดินอีกหลังหนึ่งนะซึ่งใช้สังกะสีมาเป็นหลังคานะ ส่องดูเขาทำกับข้าวในครัวนะก็จะเป็นแผ่นแป้งนะ อันนี้เป็นมะม่วงดิบตากแห้งนะหมู่บ้านดินนี้อยู่ที่หลังเมืองกบิลพัสเก่านะภายในเมืองเก่าก็จะมีต้นมะม่วงอยู่เยอะนะเด็กๆก็จะไปเก็บมะม่วงดิบมาตากแห้งกันนะครับ หมู่บ้านตามชนบทของประเทศอินเดียและประเทศเนปาลก็จะนิยมเลี้ยงแพะกันไว้ทุกครอบครัวนะ ก็จะเป็นแพะพันนมนะครับเอาไว้รีดนมแล้วก็กินเนื้อด้วยนะ ตามชนบทก็จะมีวิถีชีวิตอย่างเรียบง่ายนะมีแผงขายของเล็กๆน้อยๆนะมีฝาด้านหนึ่งเปิดขึ้นนะเวลาปิดร้านก็เอาฝาตรงนั้นลงก็ถือว่าปิดร้านแล้วนะ ชีวิตภายในหมู่บ้านตามชนบทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้เป็นห้องส้วมนะเวลานักท่องเที่ยวมาใช้บริการครั้งละ20เหรียญเป็นเงินไทยก็10 บาทนะรถทัวร์คันนี้ก็บรรทุกพวกเรา40กว่าชีวิตนะเดินทางตั้งแต่เหนือจดใต้นะ ภาพวิถีชีวิตของชนบทประเทศเนปาลและอินเดียก็พัฒนาขึ้นนะครับมีถนนหนทางที่เป็นคอนกรีตนะครับ ถึงแม้จะมีฟุตบาทแต่วิถีชีวิตของเขาก็ยังติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆนะฮะ สังเกตดูการเก็บเชื้อเพลิงนะฮะที่ทำจากมูลวัวและมูลควายก็ทำเป็นแท่งๆแบบนี้นะฮะ ประเทศเนปาลและอินเดียทำนา2ฤดูนะช่วงหน้าหนาวหรือว่านาแล้งก็จะปลูกข้าวสาลีไว้กินอย่างนี้นะหลังจากนั้นพอเข้าฤดูฝนเขาก็จะปลูกข้าวกินนะข้าวอินเดียก็จะเม็ดยาวๆนะครับวันหลังจะเอามาให้ดูนะปลูกนาได้ปีละ2ครั้งเหมือนประเทศไทยบ้านเรานะ เตียงนอนก็ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับใช้ตากข้าวพวกข้าวสาลีได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเตียงนอนนะครับเป็นโครงไม้สี่เหลี่ยมตรงพื้นก็สานด้วยเชือกนะครับน่าจะนอนแล้วเย็นสบายดีนะครับ ด้านล่างก็จะเต็มไปด้วยแพะนะครับเขาเลี้ยงแพะให้กินนมนะครับ บ้านบางหลังก็จะ ก่อด้วยอิฐนะครับ แล้วก็ส่วนที่เชื่อมอิฐก็น่าจะเป็นซีเมนต์นะครับในสมัยก่อนก็จะใช้ดินนะก่อเป็นบ้านดินนะครับส่วนหลังคาบ้านสมัยนี้ก็มุงด้วยลอนบ้างแล้วนะครับ ส่วนบ้านฟางหลังนี้ผมชอบมากนะครับดูแล้วเป็นธรรมชาตินะนึกถึงประเทศญี่ปุ่นนะก็จะใช้แขนงไม้ไผ่นะในการก่อรั้วและสร้างบ้านนะก็เป็นคลิปที่ถือว่าหาดูได้ยากนะในอนาคตแล้วก็นับวันก็จะหายไปนะเพราะว่าสังคมในสมัยนี้ไปยึดติดกับโลกของวัตถุหรือว่าวัตถุนิยมนะ มาแสวงบุญที่ประเทศอินเดียและเนปาลครั้งนี้ก็ถือว่ามาตามรอยพระพุทธเจ้านะครับมาแสวงบุญในแดนพุทธภูมินะครับ ก็จะเอาเรื่องราวทุกมิติที่ได้พบเห็น มาฝากท่านผู้ชมในช่อง YouTube KLEDLUB แห่งนี้นะครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ